เนื่องในโอกาสเทศกาลคริสต์มาสในปีนี้ขอนำ พระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระคุณความรักเป็นความหวังและกำลังใจมาสู่พี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างประเทศที่ใดก็ตามที่มีโอกาสรับชม รับฟังและร่วมในรายการคริสต์มาสในปีนี้ปีนี้เราให้ชื่อคริสต์มาส อัศจรรย์นะครับเป็นหัวข้อของเรานั้นเราขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสพิเศษจริงๆแม้ว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมานะครับเราทั่วโลกต่างก็รู้ดีแล้วนะครับว่าเราเผชิญกับสถานการณ์แห่งความยากลำบากที่เกิดขึ้นในโลกของเราไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมใหญ่ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหวหรือสงครามที่เกิดขึ้นในบางประเทศมีคนบาดเจ็บล้มตายหรือไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติที่เกิดจากโรคระบาดร้ายแรงก็คือโควิด -19 ที่นำความสูญเสียนำความเจ็บไข้ได้ป่วยมาสู่ประชากรโลกหลายล้านคน แต่พี่น้องที่เคารพรักครับไม่ว่าสถานการณ์ของโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามไม่ว่าเศรษฐกิจของโลกจะแปรเปลี่ยนไม่ว่าการศึกษาจะแปรเปลี่ยนไม่ว่าสังคมการดำเนินชีวิตทั้งหลายที่เราเผชิญอยู่นั้นจะทำให้เราเกิดความวุ่นวายใจเกิดความท้อแท้ใจแต่ว่าจงมีความหวังและกำลังใจ คริสต์มาสปีนี้ครับเราจะนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาแบ่งปันมาหนุนใจมาให้กำลังใจแก่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับ อยากจะบอกกับพี่น้องว่า คริสต์มาสที่เราพูดถึงว่า Amazing Christmas หรือคริสต์มาสอัศจรรย์คริสต์มาสอัศจรรย์อย่างไรกับชีวิตของเราอยากจะบอกกับพี่น้องอย่างนี้นะครับว่า พระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้กล่าวบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เมื่อพูดถึงคริสต์มาสหลายคนก็อาจจะคิดถึงนะครับต้นคริสต์มาสสวยๆนะครับที่ได้ประดับประดานะด้วย ของขวัญไม่ว่าจะเป็น เรียกอะไรฮะอาจจะซันตาคลอสตัวเล็กๆก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นไม้เท้าหรืออาจจะเป็นดาวนะไฟระยิบระยับต่างๆนะครับนั่นก็เป็นส่วนประกอบนะของคริสต์มาสหรือที่เรามอบของขวัญให้แก่กันและกันหรือเราส่งการ์ดนะครับหนุนใจให้แก่กันและกันนะอวยพรแก่กันและกันในเทศกาลพิเศษอย่างนี้นะครับนั่นก็เป็นส่วนประกอบเป็นสิ่งที่เราทำกันขึ้นมาเพื่อจะระลึกถึงแต่ว่าจุดใหญ่เลยของความหมายของคริสต์มาสเนี่ยคือความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์เรา เพราะว่าคัมภีร์บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก พระเจ้าองค์นี้คือพระผู้สร้าง พระเจ้าองค์นี้คือผู้ที่มีความสมบูรณ์แบบในพระองค์เอง พระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระเจ้า ตามพระลักษณะของพระเจ้า พระเจ้าได้เติมเต็มความรัก พระเจ้าได้เติมเต็มความหวังกำลังใจ พระเจ้าได้เติมเต็มชีวิตจิตวิญญาณนะครับใส่มนุษย์ทุกคนไว้เลยนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายครับพี่น้องนะในประวัติศาสตร์มนุษยชาติที่ผ่านมานี่นะครับ มนุษย์นะครับไม่ได้ตอบสนองความรักของพระเจ้า มนุษย์ไม่ได้นะเชื่อฟังพระเจ้า เขาได้หันหลังเดินออกจากทางของพระเจ้า มนุษย์ขอเป็นอิสระ มนุษย์ขอเป็นตัวของตัวเอง เมื่อมนุษย์ขาดการเชื่อฟังพระเจ้านะครับ โลกของเราจึงแปรเปลี่ยนไป พระเจ้ามีพระประสงค์ดีนะครับสำหรับโลกมนุษย์ พระเจ้ามีพระประสงค์ดีสำหรับชีวิตของมนุษย์ทุกคนที่อยู่ในโลกนี้ แต่เนื่องจากมนุษย์นะครับไม่ได้ตั้งใจที่จะเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า มนุษย์เลือกทางเดินของตัวเอง เหตุฉะนั้นนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเป็นเหมือนกับความบาปที่ได้เข้ามาสู่ชีวิตของมนุษย์เราในโลกนี้ และความทุกข์ยากลำบาก ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ ปัญหาสงคราม การฆาตกรรมต่างๆ เกิดขึ้นในโลกนี้ เพราะว่ามนุษย์ได้หันหลังให้กับพระเจ้าพระผู้สร้าง พระคัมภีร์ตอนหนึ่งนะครับ โรมบทที่3ข้อ23 บอกว่ามนุษย์ทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า นั่นหมายความว่าสิ่งดีงามสิ่งที่เลิศประเสริฐที่อยู่ในชีวิตของมนุษย์เนี่ยฮะมันเสื่อมทรามลงไปหมดแล้ว แล้วก็มนุษย์เรานะครับปรารถนาจะกลับสู่สภาพนั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามนุษย์ก็เสาะแสวงหาหนทางที่จะกลับคืนสู่สภาพนั้น แต่ว่ามนุษย์ไม่สามารถจะพบกับคำตอบในสิ่งนั้นได้ เหตุฉะนั้นพระเจ้าผู้ทรงสร้างเนี่ยจึงตามหามนุษย์ นะครับ จึงต้องการที่จะดึงมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างเนี่ยนะครับกลับมาสู่อ้อมกอดของพระองค์มาสู่ความรักของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง เหตุฉะนั้นคริสต์มาสจึงเป็นโอกาสที่เราจะระลึกถึงความรักของพระเจ้า ที่พระเจ้าได้ส่งนะครับพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่ได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้ เพื่อที่จะช่วยมนุษย์เราให้รอดพ้นจากความผิดบาป ช่วยมนุษย์เราให้รอดพ้นจากความตาย ช่วยมนุษย์เราทุกคนให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากปัญหาชีวิตที่เรากำลังเผชิญอยู่ คริสต์มาสที่เราเฉลิมฉลองนั้นจริงๆแล้วเป็นการ ตอบสนองพระคุณและความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา พี่น้องที่รักครับ พระเยซูคริสต์เจ้าเกิดมานะครับในโลกนี้มาเพื่ออะไร อยากจะบอกกับพี่น้องว่าพระเยซูคริสต์เจ้ามาในโลกนี้เพื่อจะช่วยเรานะครับมนุษย์ทุกคนนะครับให้รอดพ้นจากความ ทุกข์ รอดพ้นจากเวรกรรม รอดพ้นจากกฎแห่งกรรม รอดพ้นจากความ พินาศที่เรากำลังเผชิญอยู่ หรือความตายที่เรากลัวกันอยู่ ความรักของพระเจ้ามีต่อมนุษย์ทุกคน ไม่ว่ามนุษย์จะเป็นใครก็ตาม มนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดก็ตาม เป็นคนไทยคนจีนคนลาว คนเขมร คนพม่านะฮะหรือพี่น้องยุโรปแขกนะแอฟริกา ไม่เลือกชนชั้น ไม่เลือกผิวพรรณ พระเจ้าได้ทรงโปรดแสดงความรักของพระองค์แก่เราไม่เลือกฐานะทางสังคมไม่ว่าเราจะเป็นคนรวยคนจน พระเจ้าไม่ได้เลือกนะฮะการศึกษาคุณจะมีการศึกษาสูงคุณจะมีการศึกษาน้อยพระเจ้าไม่ได้เลือกว่าคุณจะเป็นคนแข็งแรงคุณจะเป็นคนเจ็บป่วยคุณจะมีสุขภาพร่างกายอย่างไรก็ตาม แต่พระเจ้าแสดงความรักของพระองค์แก่เราทุกคนพระองค์มีอ้อมแขนที่อยากจะกอดเราจะดึงเรากลับมาสู่พระคุณและความรักของพระองค์เหตุฉะนั้น ใน พระวจนะของพระเจ้าจากเยเรมีย์บทที่31ข้อ3บอกว่าเรารักเจ้า ด้วยความรักนิรันดร์เหตุฉะนั้นเราจึงมีความรักที่มั่นคงต่อเจ้าสืบไปพี่น้องครับแม้ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามแม้ว่าคุณจะมีเบื้องหลังชีวิตยังไงก็ตาม แต่ว่าความรักของพระเจ้า ไม่ได้มีความจำกัดต่อคุณเลยไม่มีเงื่อนไขเลยพระองค์ยินดีที่จะดึงคุณกลับมาสู่ความรักของพระองค์ พระเยซูคริสต์มาเกิดในโลกนี้ก็เพื่อที่จะไถ่โทษบาปทั้งสิ้นให้แก่เราทุกคน การที่พระเยซูมาในโลกนี้มีจุดประสงค์ก็คือว่ามาเพื่อที่จะดึงเรากลับไปสู่อ้อมแขนอ้อมกอดของพระเจ้าความรักแต่ฉะนั้นมันเป็น Amazing มันเป็นความรักของพระเจ้าผู้สูงสุดที่มีมาถึงเราที่เป็นมนุษย์เพื่อเป็นคนบาปนี่นะฮะที่จะช่วยเหลือเรา จุดใหญ่สำคัญคือพระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อไถ่โทษบาปและที่กางเขนนั่นเองพระเยซูคริสต์เจ้าได้ประกาศการยกโทษการอภัยโทษให้แก่เราเมื่อพระองค์ทรงตรัสว่า ขอพระเจ้าทรงโปรดยกโทษให้ ความผิดบาปที่เราได้ทำทั้งหมด ตั้งแต่เกิดมาจำได้จำไม่ได้ พระเยซูคริสต์เจ้าลบล้างให้หมดสิ้นแล้ว ไม่มีบาปอีกต่อไปสำหรับชีวิตของพี่น้อง ไม่มีการพิพากษาไม่มีความพินาศอีกต่อไปในชีวิตของพี่น้อง เพราะว่าพระเยซูคริสต์รับโทษแทนหมดแล้วที่ไม้กางเขนของพระองค์ พี่น้องที่รัก สิ่งเดียวที่เราจะทำได้คือเราตอบสนองความรักของพระองค์ พระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อพระองค์ทรงพระชนอยู่ในโลกนี้ พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงโปรดช่วยเหลือคนไม่ว่าจะเป็นคนเจ็บป่วย คนโรคเรื้อนหายสะอาดคนตาบอดมองเห็นได้คนพิกลพิการ ชีวิตเปลี่ยนไปคนผีเข้าผีสิงรับการปลดปล่อย คนโลหิตตกหญิงที่มีความทุกข์ทรมานกับชีวิตเป็นเวลาหลายสิบปี เมื่อเขาได้สัมผัสความรักของพระเยซูคริสต์เจ้า โรคภัยไข้เจ็บได้หายไปจากชีวิตของเขา คนที่ตายแล้ว ยังเป็นขึ้นจากความตายได้ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์นี่คือความรักอันอัศจรรย์ที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงกระทำเมื่อพระองค์ทรงพระชนอยู่บัดนี้พระเยซูคริสต์ก็ยังทรงกระทำอยู่เช่นเดียวกัน ในชีวิตของพี่น้องพี่น้องสามารถที่จะตอบสนองนะครับพระคุณความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าได้ คริสต์มาสจึงเป็นโอกาสที่เราทั้งหลายได้บอกกล่าวกับพี่น้องทั้งหลายว่าพระเจ้าองค์นี้ยังมีความรักเต็มหัวใจหรือเต็มพระทัยของพระองค์มายังพี่น้อง พระเจ้าองค์นี้พร้อมที่จะ รับฟังทุกปัญหา ทุกความทุกข์ยากลำบากทุกความท้อใจที่พี่น้องเผชิญอยู่ จึงอยากจะเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายว่าพี่น้องที่รักครับมารับพระคุณและความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อให้พระองค์ทรงโปรดช่วยท่าน เพราะว่าพระองค์มีความปรารถนาที่อยากจะช่วยเราทุกคนอยู่แล้วดังนั้นการช่วยเราทั้งหลายให้พ้นจาก ความผิดบาป กฎแห่งกรรม การพิพากษาความตายพระเยซูคริสต์ยินดีที่จะรับไปเพื่อเรา และยิ่งกว่านั้นอีกครับพระเยซูคริสต์จะประทานชัยชนะให้แก่พี่น้องเมื่อพี่น้องได้ เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะว่าท่านจะมีชัยชนะเหนือความชั่วร้ายท่านจะมีชัยชนะเหนือปัญหาชีวิตท่านจะมีชัยชนะเหนือโรคภัยไข้เจ็บหรือแม้กระทั่งอำนาจของผีมารซาตานวิญญาณชั่วทั้งหลายที่รบกวนชีวิตของท่านทำให้ท่านไม่มีเสรีภาพไม่มีอิสระในการดำเนินชีวิต หลายคนครอบครัวแตก สาแหลกขาด สามีภรรยาไปคนละทิศคนละทางพ่อแม่ลูกนะครับอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพื่อนในสังคมในครอบครัวในที่ทำงานเราอยู่ด้วยกันไม่ได้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดการต่อสู้กันอย่างใหญ่หลวงแต่พี่น้องที่รักครับพระเยซูคริสต์สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ผมได้กล่าวมาแล้วให้เป็นสิ่งใหม่ได้คนที่เหล้าเมายาชีวิตก็จะเปลี่ยนไปได้ ดังนั้นขอบอกกับพี่น้องทั้งหลายในที่นี้ว่าพระเยซูคริสต์องค์นี้พระองค์ทรงมีฤทธานุภาพทรงมีอำนาจที่จะสามารถปลดปล่อยและพระองค์จะเปลี่ยนแปลงและพระองค์จะทรงโปรดช่วยเหลือท่านข้าพเจ้ามีประสบการณ์ในชีวิตเช่นเดียวกัน ในช่วงที่เป็นวัยรุ่นข้าพเจ้าเป็นคนที่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงเลยครับเจ็บป่วยนะครับหมดเงินรักษาไม่รู้เท่าไหร่เป็นหนี้ค่ารักษาเป็นล้านเคยนอนโรงพยาบาลถึง300วันในชีวิตนะครับหมดอะไรตายอยากท้อแท้ในชีวิตเคยคิดฆ่าตัวตายด้วยแต่พี่น้องรู้ไหมครับ พระเยซูคริสต์เจ้าแสดงความรัก ความเมตตาแก่ผมวันคริสต์มาส เมื่อ 48 ปีที่แล้ว ผมได้สัมผัสความรักนั้น ที่พระเยซูคริสต์เจ้าหยิบยื่นให้กับผมผมรู้ความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสคือพระเยซูคริสต์มาทรงโปรดช่วยผมผมได้ตัดสินใจนะครับที่จะเชิญพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของผมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่ในชีวิตของผมพี่น้องรู้ไหมครับจากนั้นอีกไม่นานเนี่ยสุขภาพของผมเริ่มดีขึ้นผมเริ่มหายโรคจากที่ผมเป็นอยู่และผมได้แบ่งปันความรักนี้แก่คนในครอบครัวผมคุณแม่เป็นคนที่มีขี้โรคเหมือนกันเลยครับสุขภาพท่านอ่อนแออ่อนแอนะครับแต่ท่านได้พบชีวิตใหม่เหมือนผมเลยนะครับและได้รับความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าคุณแม่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าในที่สุดคนในครอบครัวเราได้เห็นเลยครับว่าพระเยซูคริสต์เจ้านะครับมีจริงและพระเยซูคริสต์เจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมได้เปลี่ยนแปลงคุณแม่ได้เปลี่ยนแปลงทุกคนได้ ทุกคนในครอบครัวนะครับรับการเปลี่ยนแปลงกันใหม่หมดเลยครับ เป็น30คนในครอบครัวเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าได้ส่งความรักมาถึงเราและเราได้รับความรักนั้นเข้ามาในชีวิตของเราและชีวิตของเราเริ่มการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่เกิดขึ้นในครอบครัวเราและผมเดินทางไปเรียกว่าหลายสิบประเทศในโลกนี้เพื่อบอกกล่าวให้แก่คนทั้งหลายว่าพระเยซูคริสต์เจ้า เป็นพระเจ้าที่เต็มด้วยความรักและความห่วงใยจริงๆช่วยผมได้และช่วยทุกคนได้เปลี่ยนแปลงคนได้เหตุฉะนั้นพี่น้องที่รักครับหากท่านต้องการการเปลี่ยนแปลงชีวิตต้องการความชื่นชมยินดีต้องการชัยชนะต้องการความช่วยเหลือขอเชิญท่านรับความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าคริสต์มาสปีนี้จะไม่เป็นเหมือนกับปีผ่านๆมาปีนี้จะเป็นปีแห่งความหวังกำลังใจปีนี้จะเป็นปีที่พี่น้องจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่พี่น้องมาลองดูสิครับหากท่านมีแต่เสียงร้องไห้หากท่านมีแต่เสียงใคร่ครวญในความทุกข์ยากลำบากนะจากเศรษฐกิจจากปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ให้พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในชีวิตของท่านในจิตใจของท่าน การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างที่ผมได้กล่าวแล้วนะครับพระเยซูคริสต์จะให้ ท่านมีชัยชนะพระเยซูคริสต์เจ้าจะช่วยท่านให้รอดพ้นจากสิ่งต่างๆที่ผมได้กล่าวไปแล้วและวิถีชีวิตใหม่จะเกิดขึ้นมาลองดูไหมครับว่าสามีของท่านจะเป็นคนใหม่ ภรรยาของท่านจะเป็นคนใหม่ลูกๆของท่านจะเป็นคนใหม่ และเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวในแวดวงของท่านจะเป็นคนใหม่เมื่อท่านทั้งหลายเอาความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในชีวิตดังนั้นคริสต์มาสในปีนี้ จะเป็นปีแห่ง พระพรในชีวิตของพี่น้องหากพี่น้องได้เชิญองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในใจพี่น้องที่รักครับทำง่ายนิดเดียวครับพี่น้องได้ ก้มศีรษะและบอกว่าพระเยซูครับพระเยซูขาขอทรงโปรดเสด็จเข้ามาในใจของข้าพเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้าชีวิตของข้าพเจ้ามีแต่ความท้อมีแต่ความเหน็ดเหนื่อยมีแต่หมดหวังมีแต่เสียงร้องไห้มีแต่เสียงคร่ำครวญ ข้าพเจ้าไม่มีหวังอะไรเลยแต่ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าจะเติมเต็มในชีวิตของพี่น้อง คืนนี้พี่น้องลองสงบใจสักครู่หนึ่งลองคิดถึงในสิ่งที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วว่าพระเจ้าที่เต็มด้วยความรักพระเจ้าที่เต็มด้วยการหยิบยื่นในสิ่งที่ดีให้ก็คือชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่ไถ่บาปเราและก็ช่วยเราปลดปล่อยจากอำนาจแห่งความชั่วร้ายทั้งหลายที่อยู่ในชีวิตของเราเพื่อเราจะเป็นคนใหม่และมีชีวิตใหม่ดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ พี่น้องอาจจะรู้สึกไม่คุ้นเคยแต่อยากจะเชิญชวนและบอกกับพี่น้องว่าพี่น้องลองทำดูนะครับแค่พี่น้องสงบใจและบอกว่าพระเยซูขอโปรดยกโทษความผิดบาปให้แก่ข้าพเจ้าด้วยและขอทรงโปรดรับข้าพเจ้าเป็นลูกของพระองค์ด้วยในค่ำคืนนี้มันจะเป็นค่ำคืนที่มหัศจรรย์เพราะความรักของพระเยซูคริสต์จะหลั่งไหลเข้าสู่ในใจของพี่น้องความรักของพระเยซูคริสต์จะเติมเต็มในชีวิตของพี่น้องและครอบครัวของพี่น้องด้วย คืนนี้ Amazing Christmas มันเป็นคริสต์มาสที่เต็มด้วยความรัก ความ หวังกำลังใจที่จะมาสู่พี่น้องทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพร
สุขสันต์วันคริสต์มาสพระเยซูรักเธอ ขอให้ได้เจอ พลังความหวังและชีวิตใหม่ ให้รักพระองค์